ฉันจะ ขอกล่าวสำเนา กำเนิดว่านาคจะเกิดกำเนิดเป็นคน เอ้ย เอ้ย ฉันจะขอกล่าวสำเนา กำเนิดว่านาคจะเกิดกำเนิดเป็นคน เมื่อ ลำบากมันแสนลำบากว่ายากเหลือล้นจะขอนี้พอละยกขึ้นเทศนาแรกเริ่มเดิมที่พ่อไม่ใช่ มนุษย์เป็นเทพบุตร อยู่บนชั้นฟ้า จะเหาะจะเหินแล้วว่าจะเดินลงมา จะผ่านรนา ให้นาคแจ้งใจ มีแสงสว่างอยู่กลางชั้นฟ้า โบราณเรียกว่า ผีพุ่งตายเมื่อยามพุ่งมา ว่านาคพุ่งไป ตกหลังคาใส พ่อก็สะท้อนมาอยู่กับคุณพ่อ ได้เพียง7 วันเกาะน้องพ่อนา เป็นที่นอน
คุณ พ่อเหนื่อยกาย ให้อาวรณ์จะนั่ง จะนอนก็แสนสุด ปัญญาแล้วจึงยายแยก แล้วจึงยายแยกแตกเป็นละเจ็ดสีละเหมือนดัง บารี ท่านกล่าวมา
เป็นสีเหลืองเหลืองขาวขาวดำแดงพระธรรมตกแต่ง ก็งามสดใส ขยับ ขยื่นเคลื่อนต่อไป สู่คันนั้นใส พระมารดา
แต่พอยามเย็น ตะวันร้อนร้อน วิหกนกจร กับทิลทา ปราลก นั้นนะพระมารดาจากเขาที่ ไสยาหลับนาบรท
จุด
ม
ธูปสามดอกบอกพระรัตนะ ยกมือไหว้ พระ ขึ้นเนื้อผมแม่เปิดหน้าต่างออกมารับลมจึงเข้าบรรทมแม่ ก็หลับไป
พอถึงตีสาม พอถึงตีสามนะแม่หลับ
เป็นอย่างไรแล้ว
สนิท สู่บินลานิมิต นะเหมือนดังไม
ฝันว่าได้แหวนทองเอามาประคองสวมใส่แสนรักแสนใคร
้
ในมือนางแต่พอใกล้รุ่งนางสะดุ้งตื่นแม่มาพลิกฟื้น เมื่อตอนทัก แม่มาพลิกฟื้นเมื่อตอนฟ้าสางจึงเล่าความฝัน ให้สามีฟังมาจะจริงหรือจังเป็นอย่างไร
ฝ่ายข้างผั
เป็นอย่างไร
วแล้วมาถึงผัวแล้วใช่ไหมเนี่ย
พ่อเอ้ยพ่อเอ้ยตื่น
ฝ่ายข้างผัวนาวายชะงนนะจึงเรียกท่านโหน มาทำนายให้ ว่าอันความฝัน จะดีหรือร้ายให้เต้าโหนแจ้งใจ จึงเปิดตำรา ฝ่ายข้างโหน
ดูให้ชัดให้แจ้งนะ
ไปเรียกโหนมาเลยไหม
โหน
เท้าโหนหรือว่าโหรา
โหราพ่อหมอ
ฝ่ายข้างโหนรักก็พำนะก็บนว่าฝ่ายตาโหนนะก็พำนะก็บนว่าไม่มีค่าคำนนนะ
เอาแล้ว
จะเปิดนะตำรา
เรา เดี๋ยวก่อนพ่อหมอพ่อโหนจ๋าพ่อโหน
ทำ อ่ะฮะ จ๋า
คนสมัยโบราณโบราณอย่างคุณยาย
อ่ะฮะ
คำว่ากำนนคืออะไรคะคุณยายคะ
ค่ากำนน
หรือว่ายังเกิดไม่ทันแม่
ก็คือค่าครูนั่นแหละ
กำนนแต่คนรุ่นใหม่ไม่รู้จัก กำนนนะแพงไหมล่ะพ่อ
ก็อาจจะแพงหน่อยนึงวันนี้เดินทางมาจากนนทบุรีมาถึงสระบุรีค่าน้ำมันก็หลายตังค์หน่อย
โอ้ มาดูว่าในครรภ์มารดานี่
อ่ะฮะ ว่าเป็นบุตรหญิงหรือบุตรชายมาทำนายให้ไง
ทำนายแม่นเหรอ
โอ้โหทำนายมาปีหนึ่งเป็นร้อยๆท้อง
ถ้าไม่แม่นเอาตังคืน
เป๊ะ เป๊ะ ทุกท้องเลย
เอาและตอนนี้ต้องรบกวนทางเจ้าภาพแล้ว
จะเปิดตำรา ทำนายฝันให้แม่วันเพ็ญนั้น ในวันนี้ความฝันของแม่ จะร้ายและจะดีฝันกันแบบนี้จะเปิดทำนาย ย
ทำนายไล่ยี่ยังอาจารย์
ังทำนายไม่ได้
งวกหน้างวกหลังใครนะจะจ่ายค่าหมอ กำลังคิดอยู่ว่าจะควักเท่าไหร่ดีหมอ เท่าไหร่ดี
เอาอย่างนี้ลงเลยอาจารย์จ๋า
ค่าหมอ จ้ะ
ลงเลยครับลงเลยลง สมมติว่าเราจะย้อนรอยถอยหลังไปเมื่อ20 กว่าปีก่อนหน้านี้
จ้า
เมื่อคุณพ่อสนิทและคุณแม่วันเพ็ญเนาะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาเนาะ
อือฮึ
ก็เข้าบ้านมาอาบน้ำอาบท่าหุงหารับประทานอาหารกัน
จ้า
แล้วหลังจากนั้นก็เข้าห้องนอนนะครับพอเข้าห้องนอนปุ๊บคุณแม่วันเพ็ญก็เผลอหลับไปเนาะพอเผลอหลับไปปุ๊บเวลาประมาณตี 3คุณแม่วันเพ็ญก็เกิดนิมิตฝันไปว่าได้แก้วแหวนเงินทองมากมายก่ายกองเลย
ว่า โอ้ยจากเหล่าเทพเทวดา
อันนี้เราแบบว่ากันแบบลัดๆย่อๆกันไปพอ ตกกระจายตื่นขึ้นมา
ตื่นขึ้นมาเป็นยังไง
แก้วแหวนเงินทองนั้นก็หายไปก็ปลุก
ตกใจ
ตกใจหายไปนะแหวน
ไม่รู้จะดีหรือร้ายอย่างไร
จะทำอย่าง ก็เลยปลุกพ่อสนิทให้ลุกมาทำนาย
แล้วพ่อสนิททายได้ไหมจ๊ะ
ทำนายได้ไหมฝันแบบนี้
เอาตรงๆได้ไหม ถ้าไม่ได้จะได้จ้างหมอแล้วงานนี้
ไม่ เข้าทางหมอพยนต์ฮ่าฮ่าถ้าทำนายไม่ได้
โอ้ เอาพ่อทำนายสิ
ฮะ
คาอะไรเล่า
พ่อสนิทเขาทำนายไม่ได้ก็ต้องจ้างหมอพยนต์ไง
ก็นั่นน่ะสิไหนเล่า
ก็จะต้องแพงหน่อยจ่ายแพงหน่อยวันนี้เดินทางมาแก
ไหนละค่ากำนนจะทายได้ยังไงอ่ะคุณพ่อสนิทจ๋า
นี่
โอ้นุ่นไง
ดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยเหมือนเดิม
นุ่นไง เหมือนเดิม
มีหมดแล้วแต่ขาดแต่ค่าคำนวณ
เอาใส่
ไม่แพงพ่อสนิท
จ้ะ
6 สลึง
อะไรนะ
6 สลึง
ไม่ค่อยได้ยิน
6 สลึง
อู้ยจะไปเอาที่ไหน6 สลึง
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีจ่ายแล้วแต่บ้านเรือนเขาใหญ่โต6
ดูถูกเจ้าภาพ
สลึงคงจะพอมี
มากกว่านั้นได้ไหม
เท่าไหร่
เอาสัก 6,000
โอ้โห 6,000 คงไม่ได้กลับ
กีบ
โอ้ 6,000 กีบ
จ้ะ แม่มาให้แล้ว
ข้าวโบราณตามตำราโบราณแถวบ้านฉันนะ 6 สลึงเองแต่มาสระบุรีเนี่ยมาหนองแค
ใช่อุ้ยดูทีคนใจร้อน สาธุ <laughs> หยิบแล้ว
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
เท่าไหร่ไม่เป็นไรเกินได้ไม่ต้องถอนไม่ถอนได้นี่ใส่พายมาเลย
จ้า อย่าให้ขาด
จะได้เปิดตำราสักทีหนึ่งเนาะ
เอาละทีนี้ต้องแม่นนะไม่แม่นเอาตังคืน2 เท่า
เป๊ะเลยพอได้ค่าคำนวณมาแล้ว
ว่าไป